ถ้าไม่มีแก คุณวุฒิก็คงรักฉันแค่คนเดียว ครอบครัวของเราก็จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
นภา
เป็นเพราะแก แกนั่นแหละที่บังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้ เป็นเพราะแกคนเดียว ต้องไม่มีแก มันต้องไม่มีแก มันต้องไม่มีแก
นภา คุณเฟิร์น
จะอยากเข้ามาอีนี่มันบ้าไปแล้วอะ
คุณใจเย็นก่อนนะ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนี้ เราค่อยๆคุยกันก็ได้
แต่เฟิร์นกำลังทำเพื่อครอบครัวของเราอยู่นะคะคุณวุฒิ ครอบครัวของเราอะ กำลังจะสมบูรณ์แบบแล้วอะ คงมีทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูก ถ้าไม่มีหนังเนี่ย มันต้องไม่มีหนังนี่ มันต้องไม่มี
อย่าเฟิร์น ผมรู้เรื่องคุณหมดแล้ว เราจะช่วยคุณเองคุณเฟิร์น คุณจะต้องผ่านไปให้ได้นะ คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณคิดถึงลูกด้วยสิ
คุณมันก็ห่วงแต่ลูก คุณไม่เคยห่วงฉันเลยคุณไม่เคยห่วงฉันเลย
ใจเย็นก่อนนะคุณเฟิร์น
คุณมันก็ห่วงแต่นางเนี่ย ห่วงแต่นางดี้ ห่วงแต่ลูก ห่วงแต่ลูก ห่วงแต่ลูก
สุดท้ายที่เธอคือความเจ็บช้ำเท่าไร